สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าทุกท่านครับ พบกับช่องบ่าวสุริยา Channel นะครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาดูนะครับ ส้มครับผม ส้มในอิสราเอลนะครับทุกท่าน นี่นะครับ ดกมากนะครับทุกท่าน สวยครับ เต็มต้นเลยครับทุกท่าน โอ้โห ดูสิครับทุกท่าน โอ้อยากได้ไปอยู่บ้านเราเลยนะครับทุกท่าน เดี๋ยวไปตั้งไว้อยู่ที่บ้านสองสามต้นนะครับเนาะ วันนี้ผมจะพามาชมส้มนะครับส้มสวนส้มนะครับผม ว่า เพราะว่าผมปั่นดินอยู่ข้างๆนี่นะครับ นี่นะครับผม ผมก็เลยได้มาถ่าย ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เป็นส้ม เปลือกหนานะครับผม นี่ครับ โอ้ดกมากนะครับทุกท่าน หวานแล้วครับ เริ่มหวานแล้วครับทุกท่าน เริ่มออกหวานๆแล้วครับ ผมชิมนะครับผม โอ้ดกมากเลยครับทุกท่าน ดูสิครับ เต็มต้นเลยครับทุกท่าน ดูสิครับ เหมือนกับกิ่งจะหักลงมานะครับทุกท่าน โอ้โห ดกอะไรขนาดนี้ครับทุกท่าน เก็บนี่ โอ้โห ผมว่าเหนื่อยเลยแหละครับ เล่นเต็มต้นขนาดนี้นะครับทุกท่าน เพราะว่าปลูกเยอะนะครับ ผมว่าไม่ต่ำกว่า ร้อยกว่าไร่แน่นอนครับผม ปลูกนะครับ ดูสิครับทุกท่าน มองไปดูครับ สวยนะครับทุกท่าน สวยมากนะครับ โอ้โห ดูสิครับทุกท่าน อะไรเนี่ยครับ โห น่ากินมากนะครับ ผมชิมนะครับว่าหวานนะครับผม ถ้าอยากถ้าจะให้หวานนะครับ รออีกสักเดือนสองเดือนนะครับผม รออีกสักเดือนนะครับ เดือนหนึ่งนี่ เพราะว่าผล ผลมันจะหล่น ผลมัน ผลมันจะหลุดลงข้างล่างนะครับ มันจะหล่นลงนะครับทุกท่าน ถ้ามันหล่นลงแล้วก็นั่นแหละครับ มันเริ่มหวานนะครับทุกท่าน เริ่มจะ หวานหวานแล้วครับ ติดกาบนะครับทุกท่าน ติดเปลือกนะครับผม <laughs> เป็นส้มเปลือกหนานะครับ โอ้โหดูสิครับทุกท่าน โอ้ยอยากได้ไปปลูกไว้นะครับที่บ้านนะครับ ทำยังไงได้จะได้ไปปลูกที่บ้านนะครับนี่ ตอนกิ่งนะครับหรือว่ายังไงนะครับยังไงก็คอมเมนต์มาให้ดูหน่อยนะครับทุกท่าน อยากได้ความรู้ครับ อยากได้ไปปลูกที่บ้านเหมือนกันนะครับทุกท่าน เต็มต้นเลยครับทุกท่าน ดูสิครับทุกท่านโอ้โห ต้นเดียวนี่ผมว่าหลายกระสอบแน่นอนนะครับทุกท่าน โอ้ยเยอะมากเลยครับ บ้านเราดกขนาดนี้ไหมครับนี่ บ้านเราจะเป็นเปลือกบางนะครับเนาะ นะครับบ้านเราเปลือกบางแน่นอนครับ ผมชิมแล้วครับเมื่อวานนี้ครับ เปรี้ยวนิดๆครับแล้วก็ออกหวานๆนะครับ หวานผสมกับเปรี้ยวนิดๆนะครับผมเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาเก็บเกี่ยวนะครับทุกท่าน รออีกสัก หนึ่งเดือนนะครับโอ้ยดูสิครับ ดูคนข้างล่างนะครับทุกท่าน ส่วนนี้ผมยังไม่กินครับเพราะว่าตอนเช้านะครับหนาวครับ <laughs> ยังไม่หิวอะไรเลยครับ ช่วงสายๆจะชิมให้ดูนะครับทุกท่าน โอ้ดูสิครับ สุดยอดนะครับทุกท่าน ต้นนี่ต้นไม่สูงนะครับทุกท่านเพราะว่าเขาตอนกิ่งอย่างเดียวนะครับตัดกิ่งนะครับ ไม่ให้ที่สูงนะครับไม่ให้ขึ้นสูงนะครับผม นะครับมีรอย ตัดกิ่งตัดอะไรนะครับ เพราะว่าเขาไม่ให้สูงนะครับทุกท่าน เวลาเขาเก็บเกี่ยวแล้วก็ตัดนะครับเขาจะตัดตรงที่ เขาไม่ให้สูงนะครับเขาจะตัดใช้เครื่องรถนะครับตัดนะครับผม เขาไม่ให้ขึ้นสูงนะครับเพราะว่ามันเก็บยากนะครับทุกท่านเวลาเป็นผลผลิตมานะครับ ดูสิครับทุกท่าน โห เยอะมากเลยครับ อากาศหนาวครับทุกท่านผมก็เลยไม่หิวนะครับวันนี้ <laughs> ผมเวลาผมหิวข้าวเลยผมจะมากินเลยครับตรงนี้ครับผมจะมาชิมเลยครับ สองสามลูกนี้อิ่มเลยนะครับทุกท่าน มันอุดมสมบูรณ์นะครับทุกท่าน ผลผลิตนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับทุกท่าน นี่นะครับ ผมก็มาปั่นตรงนี้นะครับ ผมเป็นสวนมันแก้วนะครับทุกท่าน เดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับ โอ้โห นี่ครับ อีกแถวหนึ่งนะครับทุกท่าน ดูสิครับ ดูนะครับ โอ้โห ผม ผมดูแล้วผมอยากได้นะครับทุกท่าน อยากได้ไปปลูกที่บ้านเลยนะครับ ดูดิครับ ดูพุ่มนี้ครับ โอ้ย นะครับ แค่กิ่งเดียวนะครับนี่ กิ่งเล็กๆนะครับ ดูสิครับผมทุกท่าน โอ้ย อยากชิมเลยล่ะครับ เพราะว่าทุกท่านอยากชิมแน่นอนนะครับทุกท่าน <laughs> เอาส้มมา ให้พี่น้องทุกท่านได้รับชมนะครับ ให้ทุกท่านได้รับชม นะครับ ผมก็ โอ้โห ผมก็อยากได้ไปปลูกที่บ้านนั่นแหละครับ ยังไงก็คอมเมนต์มาดูด้วยนะครับ เพราะว่าผมอยากได้ ว่าทำยังไงจะ เออเอากลับบ้านได้นะครับ กิ่งตอนมันนะครับ ผม หรือว่ายังไงนะครับ ดูสิครับ มันจะกิ่งจะหักลงใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ กิ่งโน้มลงนะครับผม หนักนะครับ โอ้ยนะครับ วันนี้ผมพามาชมสวนส้มนะครับทุกท่าน เพราะว่าดูสิครับ เพราะว่ายาวนะครับ ผมว่าอยู่ที่เกือบสองร้อยไร่นะผมว่านะครับนะ ยาวมากครับ ถึงนู่นเลยครับทุกท่าน ผม ว่า ยาวกว่า สวนผมนะครับ สวนผมไถนะครับ ดูสิครับ นี่นะครับ ผมว่าอร่อยนะครับ แดงเปี้ยเลยครับ ผม ไม่ได้ไม่ใช่แดงครับ ออกเป็นสีส้มๆนะครับทุกท่าน โอ้โหนะครับทุกท่าน ดูสิครับทุกท่าน หลายกิโลแน่นอนนะครับ ดูสิครับ โอ้ย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับทุกท่าน โอ้ โอเคครับทุกท่าน ฝากทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับทุกท่าน ถ้ามีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มานะครับ ว่าผมอยากได้ ไปปลูกที่บ้านเหมือนกันนะครับ แต่เราจะทำยังไงนะครับ ผมหาความรู้ตัวนี้ไม่เจอนะครับผม ถ้ามีความรู้ยังไงก็บอกผมด้วยนะครับทุกท่าน โอเคครับ ฝากช่องบ่าวSURIYA Channel ด้วยนะครับทุกท่าน ขอบคุณครับ